รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่องเที่ยววิถีไทยสไตล์ลึกซึ้ง สนับสนุนโดย Ford Ranger แกร่งเพื่อทุกคน สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า พี ที Magnetron น้ำมันเครื่องสูตรอัปเกรด ในขับซ่า สามสิบสี่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Aston Martin DB สิบเอ็ด ยนตรกรรมที่ผสมผสานดีไซน์อันโดดเด่น เข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างลงตัว ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี สิบสอง Twin Turbo ห้าจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด หกร้อย แรงม้า และปิดท้ายด้วยการพาไปที่งาน Gentleman Drive สองพันสิบเจ็ด เพื่อเรียนรู้เทคนิคการขับขี่รถที่มีพละกำลังสูงๆอย่าง Aston Martin
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตรนะครับและในวันนี้เป็นเทปพิเศษที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทาง Aston Martin Bangkok นะครับ ผู้แทนจำหน่าย Aston Martin อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ถือว่าเป็นกิจกรรมครับที่ Aston Martin จัดขึ้นกับลูกค้าที่จะพาเดินทางในรูปแบบคาราวาน แล้วก็ไปยังสนามทดสอบพิเศษ ซึ่งจะมี station ให้ลูกค้าแต่ละท่านได้ทดลองกัน และทีมขับซ่าของเราก็ได้รับเชิญไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนเดินทางครับได้ข่าวว่าข้างในครับ Aston Martin คันล่าสุดเพิ่งมาเป็นคันแรกในประเทศไทยซะด้วย จะเป็นคันไหนรุ่นอะไรตามผมเข้ามาดูภายในกันเลยครับเอาละครับ แล้วก็ก่อนเดินทางนะครับ มีหนึ่งคันที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับ Aston Martin อ่าแล้วก็เพิ่งมาด้วยสำหรับเจ้า ดี บี สิบเอ็ด พี่ชุกครับ
ครับ
สำหรับตัว Aston ดี บี สิบเอ็ด เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในแต่ละคันที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในบ้านเรา จะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านี้มี ดี บี สิบ เข้ามา
ดี บี สิบ ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Vantage S
ครับ Vantage S
แล้วก็รวมถึง Vanquish ใช่ไหมครับ
Vanquish ครับ
มา ดี บี สิบเอ็ด คันนี้มีไฮไลท์หรือว่าความแตกต่างไงบ้างครับ
ก็คือขอเกริ่นเริ่มจาก ดี บี สิบ ก่อน ดี บี สิบ เนี่ยจะเป็นต้นแบบซึ่งเราทาง Aston Martin เองไม่ได้ผลิตออกมาเป็นรถสำหรับจำหน่ายจริง
ก็คงจะเห็นบอสครับ
นะฮะ ใช่ครับ
<laughs> ในสี่สิบเจ็ด
ก็คือ ดี บี สิบ ปั๊บเนี่ยก็คือเป็นต้นแบบที่มาเป็นจริงๆก็คือ ดี บี สิบเอ็ด หลายส่วนเลยเช่นไฟหน้าหรือฝากระโปรงหน้า
อืม
และรูปลักษณ์ของตัวรถเองด้านข้างเนี่ยจะ เอ่อจะเป็นต้นแบบซึ่ง ดี บี สิบเอ็ด เป็นแรงบันดาลใจมาจาก ดี บี สิบ ครับ
ในตอนนั้นได้เห็นในภาพยนตร์แต่ว่าในคันนี้เนี่ยเป็นสเปคที่จะจำหน่ายจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คันนี้จำหน่ายจริง แล้วก็พร้อมให้ลูกค้าสั่งจองได้ทันทีเลย
ถ้าดูรูปทรงผมเห็นว่ามันจะมีเส้นหลาย ๆ เส้นของตัวรถ แล้วก็ลักษณะดีไซน์ที่เรียกว่าดูล้ำขึ้นกว่าตอนที่เป็น ดี บี สิบ อีกใช่ไหมครับ
คือ ดี บี สิบ เองอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเป็นต้นแบบ พอ ดี บี สิบเอ็ด เองเนี่ยที่ออกมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตั้งแต่ข้างหน้ารถ ดี บี สิบเอ็ด เองก็จะเป็นระบบ collision safety นะฮะ เวลาเกิดอุบัติเหตุชนคนหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยจะ
ลดความบาดเจ็บ
ลดความบาดเจ็บแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากนะฮะในในเช่นเกิดมีอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะฮะ
พอมาดูโฉมดีไซน์ในแต่ละส่วนของตัว ดี บี สิบเอ็ด แล้วเนี่ย ปกติรถในกลุ่มที่เป็นสปอร์ตจนถึงซูเปอร์ car มันจะมีสปอยเลอร์ค่อนข้างเทอะทะมีขนาดใหญ่
ครับ
แต่ว่าในคันนี้ ดี บี สิบเอ็ด ดูมีความเรียบ มีช่องที่จะรับอากาศมีดีไซน์หลาย
ครับ ครับ
ๆ จุดที่ ดูลงตัวเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับ ทุกอย่างจะซ่อนอยู่ในรถทั้งหมด
ครับ
เช่นสปอยเลอร์เอง ทาง ดี บี สิบเอ็ด เองก็จะ ลดขนาดหรือแทบไม่เห็นเลยนะฮะ ด้านข้างเองก็จะเป็นตัวของ Aero Blade เนี่ย ซึ่งเป็นตัวดักลมเข้ามาด้านข้างรถเนี่ยฮะ ดักลมเข้ามาทำให้รถเนี่ยมีแรงกดมากขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยสปอยเลอร์
อืม นี่เครื่องยนต์ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Aston Martin คือ วี สิบสอง
วี สิบสอง ครับ แต่ตัวนี้เราใส่ twin turbo เพิ่มขึ้นมา ฮะ
อ๋อ
เพิ่มมา
แรงม้า
ก็ประมาณแต่แต่เจ็ดร้อย
ดี บี สิบเอ็ด ในล็อตแรก ๆ นี่เห็นบอกว่าจะเป็นเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นพิเศษ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า ซี อี โอ version นะฮะ
ครับ
โดยรถ หนึ่งพัน คันแรกเนี่ย ซี อี โอ ของ เอ่อ Aston Martin ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะมาตรวจสอบรถ จะมา inspect รถทุกจุดด้วยตัวเองเลยนะฮะ
โอ
แล้วก็มีพร้อมลายเซ็นอยู่ด้วยว่าโอเค
้
ซี อี โอ ได้ทำการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
นะครับเพราะว่า Aston Martin ทุกคัน จนถึงวันนี้เนี่ยยังคงเป็นเรียกว่าเป็น hand built in England แล้วก็ประกอบที่โรงงานที่เดียวกันทั้งหมดส่งออกไปทั่วโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากให้พี่ชุบพาดูภายในห้องโดยสารหน่อยฮะ
ยินดีครับ
นะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอดทรงเสด็จเยี่ยมเยือนและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และจากการเสด็จออกเยี่ยมราษฎรณจังหวัดระยองถึงจังหวัดชลบุรีทำให้ทรงทราบถึงสภาพพื้นที่ป่าของที่นี่ว่าถูกทำลายดินขาดความอุดมสมบูรณ์และขาดแหล่งน้ำจึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ใช้พื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำดอกกรายจัดตั้งเป็นศูนย์กลางเพื่อพัฒนาอาชีพการเกษตรและศิลปาชีพให้แก่ราษฎร
องค์ความรู้เด่นๆของศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริก็จะมีงานของด้านไม้ดอกไม้ประดับก็จะมีพวกสับปะรดประดับซึ่งก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็มีพันไม้ที่ตัดใบนะครับก็จะมีหน้าวัวใบเพื่อเป็นการตัดใบเพื่อจำหน่ายด้านประมงนะครับด้านประมงก็มีการทำปลานิลแปลงเพศการเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามแล้วก็ด้านปศุสัตว์นะครับด้านปศุสัตว์เราก็มีการเลี้ยงสัตว์แบบบูรณาการโดยยึดหลักของแนวเศรษฐกิจพอเพียงพระดำริของพระองค์ท่านนะครับจากของรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งพระองค์ท่านได้ให้แนวพระดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็ยังนำมาใช้นำมาปฏิบัติอยู่ นะครับโดยการที่ออกไปส่งเสริมไปขยายผลเพื่อให้เกษตรกร ของพระองค์ท่านนะครับได้มีความเป็นอยู่ที่ดีและก็อันสุดท้ายนะครับคือมีความสุขคือราษฎรของพระองค์ท่านมีความสุขนะครับสามารถอยู่ได้แบบยั่งยืน
ก็ทางโครงการก็ได้ทำศูนย์เรียนรู้แล้วก็ช่วงนั้นคุณลุงก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำศูนย์เรียนรู้มาช่วงหลังเนี่ยนักวิชาการเขาก็มาถามลุงทำเศรษฐกิจพอเพียงไหมลุงก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไม่ได้พอที่สุดก็ตัดสินใจทำก็เพื่อนๆก็ถามบอกว่าทำไม่ได้หรอกเศรษฐกิจพอเพียงก็ทำไปเรื่อยทำจนทำได้จนทำให้เพื่อนดูแล้วก็ชวนเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนบ้านใกล้ๆเคียงอ่ะมาทำตามก็ใครทำไม่ได้ก็พาไปอบรมที่ศูนย์พัฒนาโครงการพระราชดำริจนประสบความสำเร็จไปทั้งหมู่บ้านเลยทำกันทุกหมู่บ้านแทบทุกหลังคาเรือนนะความรู้สึกของลุงอ่ะลุงปลาบปลื้มมากเลย ดีใจมากที่ มีพระองค์ท่านไม่มีใครที่ไหนที่จะรักพวกเราเหมือนพระองค์ท่านทั้งๆที่ท่านอ่ะไม่ใช่จะลำบากที่จะออกห้าหกสิบปีที่ออกไม่เคยหยุดพักผ่อนท่านมาสอนเราก็ดีใจฮะทำตามแนวของท่านรู้สึกมีความภาคภูมิใจมากฮะที่ได้มาทำปรัชญาเศรษฐกิจตามแนวพระราชดำริแล้วก็ได้ทำเกษตรทฤษฎีใหม่เพิ่มเติมมาอีกครับ
ขับซ่า สามสิบสี่ ขับซ่า สามสิบสี่ สนับสนุนโดย รถยนต์ เอ็ม จี จี เอส ผ้าเบรก Bendix มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก เอ ซี Delco อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ
โอ้โห ผมมองภายในแล้วต่างจากตัว Aston Martin ทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับที่ผ่านมาเหตุผลเพราะว่าเดิมเนี่ยผมจะเห็นยังคงมีสไตล์รูปแบบที่เป็นเข็มแบบอนาล็อก
ครับ ครับ
เห็นปุ่มสวิตช์ที่ยังคงรักษาเรียกว่าเอกลักษณ์ดีไซน์ในยุคเดิม จับรวมเข้ามาใส่เทคโนโลยีเข้าไปบ้างอย่างในดี
ครับ ครับ
บี ไนน์ แต่พอมาเป็น ดี บี สิบเอ็ด แล้วเนี่ยตัวเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอล ทีเอฟที
ครับ ครับ
นะครับ สว่างขึ้นมา มีชุดควบคุมแบบ touchpad นะครับแล้วก็ชุดแอร์เป็นดิจิตอลทั้งหมดแบบสัมผัส
ครับ ก็นับว่า ดี บี สิบเอ็ด เองเนี่ยเป็นการปฏิวัติของ Aston Martin เลยทีเดียวนะฮะ เพราะ Aston Martin เองก็อย่างที่ทราบอยู่ก็เรามีประวัติอันยาวนานกว่าร้อยปีนะฮะ ก็ปีนี้เองก็เป็นปีที่เป็นศตวรรษที่สองของ Aston Martin เพราะฉะนั้นจะเป็นรุ่นแรกที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของภายในทั้งหมดนะฮะ และรุ่นต่อๆไปผมคาดว่าน่าจะเอาเทคโนโลยีนี้มาใส่ในรุ่นต่อๆไปในอนาคตเช่นกัน
อืม อืมครับก็รองรับเกี่ยวกับพวก digital infotainment นะฮะแต่ว่าเอกลักษณ์ภายในอย่างเบาะนี่ผมก็เห็นต่างจากทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ
ครับ เบาะนี้เนี่ยอยู่ที่ลูกค้าเลือกเลย tailor-made เลยว่าอยากได้แบบไหน
อือฮึ
ทาง Aston Martin เองเราสามารถเลือกตามความต้องการของลูกค้าได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ว่าเบาะเองอยากได้เป็นสีเดียวกัน มันแบบ monotone หรือแบบ two-tone หรือแบบ triple tone อยากได้แบบไหนเลือกได้เลย ตั้งแต่สีของเบาะ สีของแดชบอร์ดนะฮะ สีของประตู แล้วก็วัสดุต่างๆที่นำมาประกอบ นำมาตกแต่งเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งหมดนะฮะ
อืมอันนี้เนี่ยผมเห็นอย่างใน Vanquish ก็จะมีรูปทรงการเย็บของลายเบาะแบบหนึ่ง
ครับ
อย่างลายฉลุหรือว่า
อือฮึ
เป็นรูพร้อมกับลายแบบนี้เนี่ยของ ดีบี
ครับ
สิบเอ็ด อันนี้ก็คือเฉพาะรุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ลายเองเนี่ยสามารถเลือกได้ลายแบบต่างๆด้วย ลูกค้าบางท่านอยากได้แบบลายเรียบเลือกได้ สามารถแบบลายฉลุแบบโบรก
อืม
หรือแบบเอ่อลาย Exclusive ต่างๆที่ลูกค้าสามารถเลือกได้มีให้เลือกหลายแบบเลยทีเดียวฮะ
อืม เพราะอย่างในคันนี้เนี่ยนอกจากเป็นลายแบบ brogue แล้วก็ยังมีเป็น two-tone
ใช่ครับ
รองอยู่ข้างในด้วยแหม
สามารถเลือกแม้แต่เส้นของเส้นด้ายว่าจะเลือกสีอะไร เลือกเส้นด้ายของเอ่อวัสดุจากทำจากอะไรเลือกได้หมดทุกอย่างเลยเลยทีเดียวครับ
อืม อ่า ก็คันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาดู
ใช่ครับ
ได้ที่ Aston Martin Bangkok ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ทุกท่านสนใจเนี่ยสามารถเยี่ยมชมได้ที่นี่นะฮะที่โชว์รูมพระรามสามนะครับหรือที่โชว์รูมสยามพารากอนเองก็มีให้เยี่ยมชมแล้วก็พร้อมจับจองกันได้ครับ
เอาละครับก็ได้เวลาเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเริ่มการเดินทางของทริปในครั้งนี้แล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
Gentleman Drive
น่าตื่นเต้นทีเดียวเดี๋ยวจะได้ไปเจอกันที่สนาม
ได้ครับ
ครับ
เอ ซี Delco ผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานจากอเมริกา ที่ทั่วโลกให้การยอมรับมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี และได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำในตลาดอะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลรักษารถยนต์หลากหลายชนิด ที่ได้รับความเชื่อถือและไว้วางใจ รวมถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในสหรัฐอเมริกา และอีกกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย เอ ซี Delco มีผลิตภัณฑ์มากมายกว่า สามสิบเจ็ด กลุ่มผลิตภัณฑ์ มากกว่า เก้าหมื่น รายการ อาทิ แบตเตอรี่ เคมีภัณฑ์ หัวเทียน ใบปัดน้ำฝน ไส้กรองผลิตภัณฑ์ สารหล่อลื่นต่างๆ เช่น น้ำมันเกียร์ และน้ำมันเครื่องหลากหลายชนิด ที่พร้อมตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้รถยนต์ น้ำมันเครื่องของ เอ ซี Delco ถูกพัฒนาและเก็บข้อมูลร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำระดับโลก ผ่านการทดสอบและพัฒนาในห้องแลบที่ทันสมัย ผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของน้ำมันเครื่อง เอ ซี Delco และผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ เอ ซี Delco ที่ได้รับความนิยมอย่างมากคือ Dexos วัน สำหรับเครื่องยนต์เบนซิน และ Dexos ทู สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับโลก Dexos ได้รวบรวมนำเอาจุดเด่นของมาตรฐานล่าสุด จากสถาบันชั้นนำของสหรัฐอเมริกา และยุโรป คือ เอ พี ไอ และ เอ ซี อี เอ เข้าไว้ด้วยกัน จึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพระดับโลก ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง รักษาความสะอาด และปกป้องเครื่องยนต์ได้เหนือกว่า ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายได้มากกว่าน้ำมันสังเคราะห์ทั่วไปถึง สอง เท่า ด้วยเทคโนโลยี Engine Oil Life System อี โอ แอล เอส จึงทำให้อายุการเปลี่ยนถ่ายยาวนานถึง สองหมื่น กิโลเมตร โดยได้รับความไว้วางใจให้เป็นน้ำมันเครื่องมาตรฐานของผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำหลากหลายยี่ห้อ และเป็นน้ำมันมาตรฐานของศูนย์เซอร์วิสรถยนต์หลายแห่ง คุณจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของน้ำมัน เอ ซี Delco ที่จะปกป้องเครื่องยนต์ของรถคุณให้สะอาด และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่เสมอ ขับซ่าสามสิบสี่ ขับซ่าสามสิบสี่ Honda City ใหม่ เหนือที่สุดคือที่สุดในทุกด้าน
สนับสนุนโดย อะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
Feel the drive. Mazda.
เอาครับ และในตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเขาใหญ่แล้ว คุณเอสครับ
ครับผม
มีอะไรเตรียมให้ผมบ้างครับเนี่ย มาถึงเขาใหญ่แล้ว
โอ้โฮ ถ้ามาถึงขนาดนี้เดินทางกันมาไกลใช่ไหมครับ
ฮะ
เราได้จัด station ไว้ให้ลูกค้าได้ทดสอบ
ครับ
นะครับผม รวมถึงคุณสุรมิตรด้วย
อ่า
นะครับผม ลอง เราจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์สายขับ ต้องเรียกว่าสายขับ
อืม อ่า
วันนี้ลูกค้าเนี่ยที่เราจะมาได้ทดสอบก็คือว่าเรามาให้ทดสอบในเรื่องของการขับขี่ของรถ Aston Martin ถึง สอง รุ่นเลยนะครับผม จะเป็นเรื่องของ Vanquish แล้วก็เรื่องของ Vantage
ครับ
S ตัวนี้ทั้งหมด สอง รุ่น แล้วก็รถของลูกค้าเองด้วย
อ่า
เนื่องจากว่าเราได้แบ่งเป็น สอง station station แรกคือ station เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ทักษะเบื้องต้นของรถ Aston Martin
ครับ
ใช้ความเร็วไม่สูงมากนัก
อือฮึ
แต่ได้ทักษะเรื่องของแม้กระทั่งการเร่ง
อืม
เลี้ยวแล้วเบรก
อือฮึ
station ที่สองครับมันคือไฮไลท์อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเน้นเรื่องความเร็ว
อืม
เข้าโค้งปกติเข้าโค้ง station ทดสอบ หกสิบ ใช่ไหมฮะ โดยปกติแล้ว
ฮะ
training กัน หกสิบ
ครับ
แต่วันนี้เราจัดให้ลูกค้า ร้อยถึงร้อยยี่สิบ
อืม
แล้วเข้าโค้งนะครับผม
หรือลูกค้าถนัดแล้วก็คุ้นเคยกับรถของตัวเอง
ใช่ครับผม
ไปเร็วกว่านั้นก็ได้
เร็วๆกว่านั้นก็ได้ เราไม่ได้มีข้อห้าม
อ่า อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าขนาด
นะฮะ
instructor เองเราก็ยังไปเกินแบบว่าเกินร้อยซะด้วยซ้ำ
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับว่าเราเราเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยเราคำนวณไว้หมดแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าให้ไปแบบว่าเขาเรียกไม่มีจุดหมายแล้วไม่ใช่
อืม อือฮึ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าได้หนึ่งคือเรื่องของเรียนรู้ตัวรถด้วยตัวเอง
ครับ
สองคือความแม่นยำ
อืม
มากขึ้น ขับขี่เริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ ขับเคลื่อนล้อหลังเครื่องมานะ ขับยังไง
ตรงนี้สำคัญนะ เพราะหลายคนพอขับรถกลุ่มสปอร์ต
ใช่
กลุ่มซุปเปอร์ car แต่บางครั้งเองยังไม่รู้ว่ารถตัวเองมี limit ขนาดไหน
ถูกต้องครับผม
ไปได้ขนาดไหน แล้วทำยังไงถึงจะปลอดภัยด้วย
ใช่ วันนี้เราให้ trick ฟรีๆ
อ่า
ไม่ต้องบินไปเรียนที่ต่างประเทศ ยุโรปยุโรปอะไร เพียงเวลาอันสั้นรู้ได้แล้วครับว่ามันอ๋อมันเป็นแบบนี้
ครับ
ไอ้เงินที่เราจ่ายไป โอ้โห หลักเป็นหลักหลายล้านเนี่ย
อือฮึ
มันใช้งาน มันใช้เต็มกระเป๋าเราเนี่ย มันใช้ยังไงบ้างนะครับ
เรียกว่าถ้าเกิดจ่ายไป ยี่สิบ ล้านคราวนี้ก็ได้ใช้ครบ
โอ้โห คือว่าเรียกว่าเกือบครบ ถ้า ถ้า ถ้าใช้ครบมันอาจจะอีกความหมายหนึ่งหรือเปล่านะคุณสุรมิตรนะครับผม
เอาละฮะ คันมือเต็มที่แล้วครับเพราะว่าผมขับบนถนนจากกรุงเทพมาถึงที่นี่นะ
พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
มันไม่มีโอกาสได้แบบใช้ สิบสอง สูบแบบเต็มๆเลย
ใช่ เพราะต้องบอกอย่างนี้ว่าทางตรงคุณสุรมิตรอาจจะแบบขับไปแบบโอ้รู้สึกแรงดึง แรงดึงนั้นน่ะเชื่อไหมฮะ
อ่า
ไม่ถึง หนึ่งจี
อืม
น้อยกว่ารถไฟเหาะอีก
ฮะ
แต่วันนี้โค้งเรานี่เกือบ สองจี นะครับผมแรงเหวี่ยงนี่แบบเหมือนรถไฟเหาะสนุกสนานแน่นอนครับผมนะฮะ
อ่า โอเค งั้นไปเลยครับ
ครับ พร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่านะครับ
งั้นครับ
กิจกรรมในวันนี้นะครับก็ทาง Aston Martin Thailand นะครับก็ได้ ชวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาลองทดสอบรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งหรือว่าการเบรกหรือว่าการเปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วทาง instructor ก็ได้สอนนะครับว่าการเบรกที่ดีการเข้าโค้งที่ดีควรทำยังไงนะครับก็คือวันนี้เราได้ทักษะเพิ่มขึ้นมากเลยครับพารถมาทดสอบได้เต็มที่นะครับได้ทดสอบ speed ได้เต็มที่นะครับซึ่งทางถนนที่กรุงเทพเนี่ยมันมันไม่มีทางที่จะเร่งความเร็วได้ถึงขนาดนี้เลยครับก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆที่ขับ Aston Martin นะครับถ้ายังไงมีกิจกรรมหน้าก็อยากชวนมาร่วมกันนะครับจะได้เพิ่มทักษะในการขับรถนะครับเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยครับ
โอ้เรียกว่าครบนะฮะได้หลายอารมณ์เพราะว่าใน สองรุ่นนี้ก็ยังมี character ที่แตกต่างกัน
ถูกต้องครับผม
การตอบสนองช่วงจังหวะการเดินคันเร่ง แรงม้าที่ออกมาช่วงรอบต่างนั้นก็มีผลเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ ตาม character เครื่อง วี สอง กับเครื่อง วี แปด นะครับ ต่างกันโดยชัดเจนมากครับผม
อืม ใช่อ่ะสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไงครับ
ก็
แล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรม
โอ้โฮ ก็หลังจากที่เราทำ pain กันมาเนี่ย ตากแดด ตากลมหนาวกัน โอ้โฮ แบบชุดใหญ่นะครับผม ก็เราอยากจะฝากไว้ครับว่า วันนี้ที่เราได้ feedback ที่มาคือว่าเป็นเรื่องของการขับขี่ที่เขาเรียกว่ามั่นใจยิ่งขึ้น พอมั่นใจแล้วรู้ limit ของเรื่องรถเนี่ย สิ่งที่ได้กลับมาคือว่าเขาจะขับบนท้องถนนเนี่ยได้อย่างเขาเรียกว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ครับ
สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ร่วมทาง ขับซุปเปอร์ car ไม่จำเป็นต้องขับเร็วครับ
อืม
เขาเรียกว่าขับให้มันปลอดภัยและขับให้มันสนุกสนานเนี่ย เขาเรียกมันมีมันมีจุดมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วในตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้สองร้อย สามร้อย ตลอดเวลามันไม่สนุกขนาดนั้นนะครับ และที่สำคัญคือเวลามีจัดอีเวนต์อะไรต่างๆนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนเชิญครับว่าขอให้คุณผู้ชมณที่นี้ที่เราที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ หรือว่าคนที่มีซุปเปอร์ car ครอบครองอยู่ก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ขอให้เชิญร่วมอีเวนต์ต่างๆ ที่ทางบริษัทของตัวแทนของที่ท่านได้ซื้อรถมานั้น เข้าไป join event ดูครับ เพราะปัจจุบันเนี้ย instructor ต่างๆ ที่อยู่ตามบริษัทต่างๆ นั้นก็เขาเรียกว่าได้จัดมากขึ้นก็มีความเชี่ยวชาญ มีการดูงานเมืองนอกมาแล้วก็มาประยุกต์กับใช้งานเมืองไทย ผมถือว่าตอนนี้เป็นโบนัสที่คุณลูกค้าเนี่ยควรจะเรียกว่าไปเจาะหาแล้วก็ไปลองดู เพราะว่าตรงนี้นะครับปกติถ้าเกิดเราไปเรียนขับรถทั่วไปเนี่ยมันต้องเสียคอร์สแพงมาก แต่ตอนนี้บริษัทเนี่ยผมเชื่อว่ามีการรองรับและ support ตรงนี้เต็มที่ คุณลูกค้าได้ความปลอดภัยได้การขับขี่ที่ถูกต้องนะครับสามคือความสนุกสนานด้วยและเพื่อนร่วมทางก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม
เอาละครับก็สำหรับในวันนี้นะครับ ทีมขับซ่าของเราก็ขอขอบคุณ Aston Martin Bangkok นะครับที่เชิญมาร่วมกิจกรรมทดสอบแล้วก็ขอบคุณคุณเอสด้วยนะครับที่
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
พาพวกเรามาลุย station ทดสอบแล้วก็ได้สมรรถนะได้เห็นการขับขี่อย่างปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น
ยินดีครับผม
แฟนๆ รายการขับซ่า 34 ห้ามพลาดกับกิจกรรมทีมขับซ่า Driving Experience by เอ็ม จี ที่จะพาคุณไปเป็นนักทดสอบรถยนต์ตัวจริง พร้อมกับพิธีกรรายการและนักแข่งอย่างคุณเอสนราศักดิ์ในงานคุณจะได้พบกับการทดสอบบน station ต่างๆ ที่เราจัดขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ถึงวิธีการทดสอบรถยนต์ แล้วนำประสบการณ์ขับขี่ที่ถูกต้องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ร่วมสวมบทบาทการเป็นนักทดสอบรถยนต์ไปพร้อมกับทีมขับซ่าได้ทาง Facebook และเว็บไซต์ขับซ่า หรือลงทะเบียนผ่านทาง line at clubza dot tv ด่วนรับจำนวนจำกัดเพียง ห้าสิบ ท่านเท่านั้นนะครับ